ทีนี้ก็ ถึงเวลาที่เราจะฝึกกรรมฐานกัน ก็คือความสงบกายสงบจิต จิตอยู่กับความสงบกายอยู่กับความสงบ เจริญอานาปานุสติ กำหนดลมหายใจเข้า พูดเข้าแล้วก็รู้เข้า กำหนดลมหายใจโทออก ก็ให้รู้ออก พุทโธจับอยู่ที่ปลายจมูก ว่าลมเข้าที่ปลายจมูกลมออกที่ปลายจมูก ไม่ปล่อยให้อารมณ์วอกแวกออกไปในภายนอก อารมณ์อยู่กับพุทโธ ที่ลมเข้าออกนั้น แล้วก็ระลึกถึง ความเลื่อมใสศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนา ปฏิฐานตนเป็นพุทธมากะ ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นกรรมฐานวิปัสสนาภาวนาสมาธิ เพื่อหาทางดับทุกข์พ้นทุกข์มรรคผลแห่งนิพพาน แล้วเราก็จะเจริญรอยตามคำสอนของพระพุทธศาสนา คำว่าพุทโธ หรือก็ ให้รู้ว่านั่นแหละคือพระพุทธเจ้าได้อุบัติเกิดแล้วในโลกนี้ พุทโธคือพระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้เป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบาน นี่แหละ ได้มาสอนเวไนยสัตว์โลกให้ตื่นตาม เราก็เจริญเป็นอากาลิโก น้อมจิตน้อมกายสงบกายสงบจิต เข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานก็คือความสงบกายสงบจิต ละความฟุ้งซ่านออกจากกายจากจิต ใครละออกได้ก็ชื่อว่ากรรมฐาน คือความสงบนั่นเอง สงบจนกระทั่งจิตเรา มีกำลังที่จะ ยกปัญหาเรื่องราวมาตัดมาปรงมาวาง เหมือนมีดที่คมแล้วก็ตัดอะไรมันก็จะขาด เหมือนจิตเราก็เช่นเดียวกัน จิตเรานิ่งแล้วจิตเราใสแล้วจิตเราพร้อมจะคมแล้ว ก็พร้อมที่จะตัดจะปรงจะวางนั่นเอง หยิบอะไรมาตัดก็ขาด หยิบอะไรมาตัดก็ สำเร็จได้ทั้งหมด ฉะนั้นแล้ว เราก็ยกจิตของเรา เข้าสู่กรรมฐานจนครบถ้วนพร้อมที่จิตมันคมแล้ว พอจิตมันคมที่จะยัดยกมาตัดมาปรงมาวางปัญหาเรื่องราวนี่เรียกว่า วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาแปลว่า ปัญญาเกิด กรรมฐานแปลว่าความสงบ นี่แหละ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เราก็ปัญญาเกิดแล้วพร้อมจะตัดพร้อมจะปรงพร้อมจะวาง นี่เราก็ยกเรื่องมาตัดมาปรงมาวางมาพิจารณา นะ เราก็จะได้เห็นว่าจิตเราคมไหม ถ้าจิตเราคมเหมือนมีด ยกอะไรมาตัดมันก็ขาด จิตเราก็เช่นเดียวกันถ้ามันคมแล้วปัญญาเกิดแล้ว ยกอะไรมาก็ย่อมตัดได้ปรงได้วางได้ นี่แหละ เราก็จะพิจารณาการเกิดการแก่การเจ็บการตายพิจารณารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ บางคนชอบสุภกรรมฐาน ก็เอาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจโลมานะขาทันตาเกสา มาพิจารณาเรื่องฟันเรื่องขนเรื่องเล็บกระดูกไตตับพุงนะเอ็นกระดูกนะพิจารณาจนกว่าจะเกิดฌานเกิดศีล เกิดเห็นทางดับทุกข์พ้นทุกข์นั่นแหละ นี่ การเจริญอานาปานุสติต้องฝึกกันจริงๆพุทโธ จนกระทั่ง สงบ จนกระทั่งปัญญามันเกิด พร้อมทุกอย่างแล้ว สุดท้ายมา เรียกว่าพุทโธไม่มี มีแต่ศีล สมาธิปัญญา นี่ มีแต่ทานศีลภาวนา นี่แหละ มันก็จะเห็นการตัดองค์สมเด็จพระสัมมาตรัสขึ้นว่า สีเลนะสุขติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย คำแปลว่า ทานก็ดีศีลก็ดีภาวนาก็ดี ย่อมไปสิ้นสุดแห่งพระนิพพานนั่นเอง นี่ ถ้าพูดถึงศีลสมาธิปัญญาถึงทานภาวนาแล้ว ย่อมถึงพระนิพพานจริงๆนี่แหละ เราก็จะหลุดพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เราก็จะหลุดพ้นจาก ความยึดมั่นถือมั่นไม่ยึดเขายึดเราไม่ถืออัตตาตัวตน เพราะเราเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เห็นความไม่เที่ยงแท้เสียแล้วนี่แหละ เรียกว่าเข้าถึงไตรลักษณ์ เนี่ยเข้าถึงคำสอนของพระศาสนากับ ที่เรียกเรียกว่าเราก็เอาเรื่องนั้นมาตัดได้ปรงได้วางได้ละโลภะโทสะโมหะโลภโกรธหลงออกจากกายจากจิตนี่เรียกเขาเรียกว่าสำลอกออกจากกองกิเลส ใครละสังโยชน์ได้โอ้จบเลย เนี่ยบุคคลละสังโยชน์ได้เป็นผู้สิ้นทุกข์ สิ้นกิเลสสิ้นตัณหาอุปาทาน บรรลุเป็นอรหันต์มรรคผลนิพพานนั่นเอง นี่เรียกว่าละสังโยชน์เรียกว่าเป็นผู้สิ้นกิเลสนั่นเอง นี่ ฉะนั้นแล้วฝึกกันเจริญกัน ภาวนาจิต สะสมบุญสะสมกุศลเอาไว้ สะสมคำสอนของพระพุทธเจ้าใส่กายใส่จิตให้เอาไว้ให้แน่นๆเยอะๆนี่แหละ นะ ทุกกรรมวิบากมันก็จะได้คลายออกด้วยศีลสมาธิปัญญา ที่มันคมแล้วมันก็ย่อมยกอะไรมาตัดได้ปลงได้วางได้ที่เราตัดไม่ได้ปลงไม่ได้วางไม่ได้กรรมไม่แบเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะเราไม่ได้ฝึก นะเจริญอานาปานุสติไม่ได้ฝึกศีลสมาธิปัญญาไม่ได้เจริญรอยตามพระพุทธศาสนาในคำสอนของพระพระองค์ท่านนี่แหละ เราก็เลยเข้าถึงไม่ถึงอากาลิโก ผู้ถึงอากาลิโกแล้ว ย่อมเห็นด้วยตนรู้ด้วยตน นี่อย่างนี้เป็นต้น นะฉะนั้นแล้วฝึก สุดท้ายมาพุทโธไม่มีมีแต่ศีลสมาธิปัญญาถ้าใครถึงตรงนี้ได้แล้วก็สุดยอดเลย นี่แหละใครไม่ถึงก็พุทโธไปก่อน สะสมบุญไปก่อน สะสมกรรมฐานหาความสงบ หาปฏิเวกปฏิโมกข์ใส่จิตใส่กายให้เยอะๆจนกว่ามันพร้อมจะมีกำลังเป็นปัญญานู่นแหละ นะ มันถึงจะกล้ายกเรื่องนั้นมาตัดลกยกเรื่องนั้นมาปลงมาวาง นี่ มันถึงจะละโลภะโทสะโมหะ มันถึงจะสำลอกออกจากกองกิเลสได้ มา ถ้าทำได้มากๆถึงสุดแล้วก็อย่างที่ว่าอาจารย์ว่านั่นแหละ เราก็จะละสังโยชน์ได้บรรลุเป็นอรหันต์มรรคผลนิพพานก็ไม่จะจะได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดให้ยุ่งยากมันอีกเป็นผู้ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายไม่เวียนว่ายตายเกิดนิพพานังปรมังสุขัง บุคคลใดถึงพระนิพพานย่อมถึงบรมสุขนี่ นี่น่าคิดตรงนี้ ถ้าคนไม่ถึงก็เป็นทุกข์อยู่นั่นแหละ เรียกว่านิพพานังปรมังทุกขัง เหตุเพราะไม่ถึงนิพพานนี่แหละทำก็ทุกข์ไม่ทำก็ทุกข์นี่ไปดูที่ว่ามันจริงไหม นี่แหละ นักปฏิบัติมันต้องทบมันต้องทวนจริงๆนี่ หายใจเข้าสั้นก็รู้ หายใจเข้ายาวก็รู้นี่จนกระทั่งแทบจะไม่หายใจมันเบามันนิ่งมันใส นี่แหละ นี่ ใสให้มันเป็น เขาเรียกว่า แก้วสารพัดนึกกำแพงแก้วกำแพงเจ็ดชั้น นี่ ให้มันปรากฏในกลางใจของเรา เต็มเปี่ยมไปด้วยศีลสมาธิปัญญา เต็มไปด้วยคำสอนขององค์พระพุทธศาสนา นี่แหละ ฝึกกันขึ้นมาเจริญจิตกันขึ้นมาจิตระลึกเป็นบุญจริงๆศรัทธาจริงๆเลื่อมใสจริงๆนี่แหละ เอาชนิดว่าพุทธังชีวิตตังธัมมังชีวิตตังสังฆังชีวิตตัง ที่พระพุทธองค์ ได้บำเพ็ญพจน์ ถ้าไม่บรรลุธรรมนั่งแล้วเราจะไม่ลุกขึ้น ถ้าไม่บรรลุธรรมหลับตาแล้วเราจะไม่ลืมตาขึ้น โอ้โหบำเพ็ญพจน์จนกระทั่ง ถ่ายออกมาเป็นเลือดสุดลงพบลงไปกองกับพื้น อาเจียนมาเป็นเลือดนั่น จนกระทั่งร้อนหวั่นไหวไปถึงนรกสวรรค์แผ่นดินไหวกันไปทั่ว นรกสวรรค์เทวดาฟ้าดินตกอกตกใจกัน ว่าอะไรมันเกิดขึ้น สุดท้ายก็ไปเห็นเขาว่าอ๋อ เป็นเหตุบำเพ็ญพจน์แห่งพระสมณโคดม ที่จะบำเพ็ญตนไปบรรลุสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยกมืออนุโมทนากันเป็นแถวทางนรกสวรรค์เลย นี่ แม้แต่เทวดามาเอียงหูฟัง ว่าสมณโคดมตายแล้วยัง นี่ ปรากฏยังไม่ตายยกมืออนุโมทนาสาธุกันเป็นแถว นี่แหละ ก่อนที่จะเป็นพระพุทธเจ้า ที่เราเรียกกันว่านามว่าสมณโคดม มาบำเพ็ญพจน์ อดข้าวอดน้ำเหลือแต่กระดูก กว่าจะมาบรรลุธรรมเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่แหละ ได้มาแสดงให้เราได้เห็นทุกอย่าง เราจะเอาอะไรอีกในโลกนี้ พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆก็ไม่มีหลักฐานไม่มีตำรา เหตุนี้แหละพระตรัสรู้คำว่าพระตรัสรู้ก็หมายถึงว่าเป็นหลักฐานเป็นตำรา เป็นอากาลิโกเป็นคำสอน ถึงนิพพานจริงๆนี่หนทางดับทุกข์ บุคคลใดพบหนทางดับทุกข์ ย่อมเห็นหนทางของพระนิพพาน เรียกกันว่า อริยสัจสี่นั่นเอง บุคคลที่เห็นทุกข์ สมุทัย นิโรธและมรรค บุคคลประพฤติปฏิบัติถึงทางดับทุกข์หามรรคผลนิพพาน นี่แหละ ก็เรียกว่าหนทางพ้นทุกข์นั่นเอง ฉะนั้นแล้วฝึกจิตเข้าไปผูกไปพันเอาให้ถึง ศรัทธาจริงหรือเปล่า ศรัทธานั้นคือให้ศรัทธาในองค์พระพุทธศาสนา เอาคำสอนมาประพฤติปฏิบัติ มาขัดเกลากองกิเลสของเรา แล้วละโลภะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลงออกจากกายจากจิตให้ได้ นะทำกันฝึกกัน พระอาจารย์ก็จะหยุดเทศหยุดสอนไปสักครู่ใหญ่หนึ่ง ให้ทุกท่านได้ทบได้ทวนได้ตัวเองอีกทีหนึ่ง ตั้งใจกันนะ ทีนี้เราก็มาทบทวนดูซิ ว่าขณะนี้ เรากำลังฝึกกรรมฐานใช่ไหม เรากำลังฝึกเพื่อจะเข้าสู่ภาวนาสมาธิใช่ไหม ลองน้อมให้เข้าถึงสังวาสแห่งองค์พระพุทธศาสนา ความเคารพเลื่อมใส เอาคำสอนมา ประดับกายประดับจิต ให้มันเหลืองอลามไปทั้งตัวเลย ดีกว่าไปเหมือนอย่างอื่น ให้กายจิตมันน่ะ สำลอกออกจากอวิชชา คือความโลภ ความโกรธความหลงออกจากกายจากจิต กายจิตจะได้ไม่ต้องไปเป็นทุกข์กายทุกข์ใจ จะได้ไม่ต้องไปโมโหเรื่องนั้นเรื่องนี้ เจอโมโหมันก็ ตัดได้ปลงได้วางได้เจอทุกข์มันก็ใช้ศีลสมาธิปัญญาเป็นทางแก้ปัญหาทางหนีทุกข์ ไม่เอา หนีด้วยความโกรธความเกลียดไม่หนีด้วยความทุกข์ใจน้อยเสียใจกับ ปัญหาทั้งหลาย หนีทั้งทีต้องหนีด้วยบุญ หนีด้วยความไม่โกรธไม่เกลียดหนีด้วยการไม่เบียดเบียน นี่หนีด้วยการไม่จองเวรจองกรรม นี่ต่างหากละหนทางดับทุกข์ เราก็จะต้องทบทวนดู ว่าเข้าถึงสังวาสในองค์พระพุทธศาสนาไหม เอาอากาลิโกให้มัน มาประดับกายประดับจิตให้เหลืองอลาม ประดับไปด้วยศีลสมาธิปัญญา นี่แหละ เจริญไปด้วยอานาปานุสติอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างเลย นี่ เรียกว่าครบสามสิบสองประการไม่มีข้อบกพร่อง เปรียบเทียบอย่างนั้นแหละ เราก็ทบทวนดู พิจารณาดู นะ พิจารณาจนกระทั่งจิตมันอิ่มเอิกแล้วมันอิ่มเป็นทิพย์เป็นบุญแล้ว นะอย่างนี้เป็นต้น นะ จิตมันเห็น กองทุกข์กองกิเลสมันหลุดลุ่ยออกมันเบาบางลง นะมีความรู้สึกว่าต่อบัดนี้ไป จะละความโกรธจะละความเกลียดทุกข์อกน้อยใจเสียใจจะละติสินนินทา จะละปาณาติบาตในการเบียดเบียนให้มันเบาบางลงให้มันรู้สึกให้ได้เยอะๆเวลาไปเจอใครด่ามาจะได้ไม่โกรธขึ้นมาอีก เวลาเจอใครนินทาจะได้ไม่ต้องทุกข์ใจน้อยเสียใจมันอีก นี่ เพราะบุญมันเป็นเครื่องห่อหุ้ม ไม่ให้เป็นทุกข์ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเพื่อไม่ให้โกรธไม่ให้โมโหไม่ให้ติฉินนินทา นี่แหละ เขาเรียกว่าหัวใจนักบุญ นะ ฉะนั้นเราการประพฤติปฏิบัติต้องพึงปฏิบัติให้ได้ดังนี้เป็นต้น ฝึกกันให้ได้เยอะๆ ฝึกจนกระทั่ง มันเข้าที่เข้าทางแล้วแต่ว่าการฝึกสมาธิใช่ว่าใครก็ทำได้เลย วันนี้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยทำใหม่ พรุ่งนี้ไม่ได้เมื่อรืนค่อยทำใหม่ วันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งมันต้องได้มาสักครั้งสักหน นี่แหละ คนเรามันจะเกิดมา ทุกข์มาลำบากทุกภพทุกชาติไปไปได้ยังไง นี่ มันต้องมีชาติที่เกิดเป็นสุขบ้าง นี่อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นแล้วชาตินี้ ทั้งเดือนทั้งปี หลายเดือนหลายปี มันต้องมีเดือนไหนเป็นสุขบ้างมันต้องมีเดือนปีไหนเป็นสุขบ้าง มันจะทุกข์ไปตลอดคงเป็นไปไม่ได้ นี่ฝึกมันให้เห็น เอามันให้ผ่าน ผ่านทุกข์ผ่านสุขอย่างไม่สะทกสะท้านแล้วเป็นผู้เจริญทุกข์เจริญสุขเป็นผู้ตื่น ผู้แจ้งผู้เบิกบาน นี่แหละเป็นผู้เข้าถึงสังวาสอากาลิโกเป็นลูกของตถาคตนะ คือเป็นลูกหลานของพระพุทธศาสนา นี่ น่าภาคภูมิใจนะฉะนั้นแล้วก็ ขอฝากเอาไว้ ให้นักปฏิบัติทุกคน ฝึกกันขึ้น หายใจเข้าหายใจออกทุกลมหายใจ ไม่ว่าจะเดินจะนั่งจะนอนจะยืน ให้อยู่จับที่ลมหายใจมันจะเห็นเลย เปรียบเหมือนหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายหายใจออกไม่หายใจเข้ามันก็ตาย นี่แหละจะหายใจเข้าจะหายใจออกในที่สุดก็ต้องตาย ทุกอย่างไม่เที่ยงแท้ เป็นผู้ตัดผู้ปลงผู้วางเป็นผู้ตื่นผู้แจ้งผู้เบิกบานเป็นผู้ในการเกิดการแก่การเจ็บการตาย ก็จะได้ไม่ต้องมาเป็นทุกข์อีกนี่แหละสมกับเป็นผู้ตัดผู้ปลงจริงๆนี่แหละ พอตายไปก็เป็นผู้สุขคติไม่ต้องไปทุกขติ เกิดมาอีกเราก็มาสุขคติไม่ต้องทุกขตินี่เขาเรียกว่าบันเทิงทั้งโลกมนุษย์บันเทิงทั้งโลกสวรรค์ บันเทิงทั้งนิพพาน เกิดมาก็เป็นมนุษย์สมบัติ ตายไปก็เป็นเทวดาสมบัติ สำเร็จมรรคผลนิพพานก็เป็นนิพพานสมบัตินี่ต่างหากล่ะที่เราควรใฝ่ฝันกัน ตั้งกันขึ้น นะ เมื่อครบถ้วนขบวนการ ข้อคำสอนของพระอาจารย์ให้เอาไปพึงประพฤติปฏิบัติเอาไปทบทวนทุกครั้งที่นั่งสมาธิ พอนั่งสมาธิเข้าที่เข้าทางแล้วเอาให้มันอิ่มเอิกให้ได้ให้มันปิติเกิดให้ได้ให้มันอิ่มทิพย์อุ่นอิ่มบุญขึ้นมาให้ได้ นี่แหละ มันถึงจะดี นะ เสร็จแล้ว ก่อนจะออกจากสมาธิ เราก็จะต้องมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนากันเสียก่อน ว่าบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอถอนสมาธิ วิปัสสนากรรมฐาน ภาวนาสมาธิอยู่ในณขณะนี้ เพื่อจะไปทำกิจในขันธ์ทั้งห้าในการต่อไป แล้วเราก็ขอแรงบันดาลกายบันดาลใจ หรือความเลื่อมใสต่อองค์พระพุทธศาสนา มาเป็นแรงบันดาลขึ้น นะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ อุทิศกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดมนต์ไหว้พระจิตตภาวนาในค่ำคืนนี้ ข้าพเจ้าขอถวายบุญทั้งหมดทั้งปวงแด่องค์พระพุทธศาสนาเป็นประธาน ข้าพเจ้าก็ขออัญเชิญพระพุทธเจ้าช่วยแผ่บุญแผ่กุศลส่วนที่เหลือของข้าพเจ้า ช่วยแผ่ไปถึงคุณบิดรมารดา คุณครูบาและอาจารย์ ตลอดจนถึงญาติพ่อแม่พี่น้อง มิตรสหายคนเคยร่วมรักเกียรติชังเจ้ากรรมนายเวร สัมปสัตว์ทั้งหลายที่ได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีที่รู้เท่าถึงการก็ดีไม่รู้เท่าถึงการก็ดีขอได้รับส่วนบุญส่วนกุศลของข้าพเจ้าให้ท่วนทั่วทุกตัวสัตว์เถินอธิษฐานแผ่ไปจากจิตจับใจบริสุทธิ์บริบูรณ์ทุกครั้งทำให้ได้นะสุดท้ายนี้ พระอาจารย์ก็ขออวยพร ให้แก่ทุกรูปทุกนามและทุกพยานบารมี จงมีแต่ความสุขความเจริญสมพรดังปรารถนา ด้วยอำนาจแห่งพระคุณสิศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาจงดลบันดาลให้พ้นทุกข์มีแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุวัตโกนังสุขังพลังเทิน ทีนี้เราก็จะมาล่ำลาองค์พระพุทธศาสนา